ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทาง ประมาณตีสี่นะครับ ออกจาก มายาธารารีสอร์ทนะครับ ที่จะไปเจอ ที่กจสองแก่งกระจานสองนะครับ ที่เขาสามยอด ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนัดพบแล้วนะครับ ที่เขาสามยอดอุทยานแก่งกระจาน ที่สอง ตอนนี้เรากำลังเข้าป่าขึ้นพะเนินทุ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงพะเนินทุ่งแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงกว่า ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงเขาพะเนินทุ่งนะครับ มาชมทะเลหมอกยามเช้านะครับ คนก็นักท่องเที่ยวก็มาก มากมายนะฮะมาชม ทะเลหมอก ที่เขาพะเนินทุ่งนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะครับ เห็นทะเลหมอกไหมครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่พะเนินทุ่ง ก็จะมีจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ตรงจุดนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์บนเขาพะเนินทุ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่างกล้องนะฮะสำหรับส่องนกดูที่เขาพะเนินทุ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายมรดกโลกของ กลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเขาพะเนินทุ่ง ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจพะเนินทุ่งเรียบร้อยนะครับเดินทางกลับสู่แก่งกระจาน ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศระหว่าง ลงไปที่ แก่งกระจานนะครับก็จะ มีต้นบอนยักษ์ แวะกันถ่ายรูปนะครับ ระหว่างทางลงเขา จุดนี้เป็นจุดแวะนะครับฝายบ้านกลาง คลองส่งน้ำ เห็นผีเสื้อบินว่อนไปว่อนมาไหมครับ ตอนนี้เราก็ผ่านจุดบ้านกลางแคมป์แล้วนะครับ กลับไปที่บ้าน สาม คนสามยอด ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะอีกเส้นหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านบ้านกลางแคมป์นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติวานิลา ตรงนี้เขาเรียกว่าบัวผุด อันนี้บานแล้ว จุดแวะตรงนี้ก็จะเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสามยอดตามพระราชดำริ ของกรมชลประทานกระทรวงเกษตรนะครับ จุดแวะอีกจุดหนึ่งก็คืออุโมงค์ต้นไม้นะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจเขาพะเนินทุ่งแล้วครับ มาถึง หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาสามยอดนะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับไปแก่งกระจาน